สวัสดีครับพบกับผมนะครับหัดวิ่งกับบังนินะครับ อี พี ที่หกสิบนะครับก็ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสองวันนะครับก็ แมนยูแพ้นะครับ
วันนี้ แมนยูไปเยือนวิลล่าเนี่ยเป็นด้าคิดว่าไงชนะไหม
แพนด้าคิดว่าแมนยูชนะ วิลล่าอย่างแน่นอนค่ะ
เท่าไหร่ดีอะฮะ
ก็สามศูนย์ค่ะ
โอเคอุ้ยแพนด้านี่มันเก่งจริงๆเลยนะ <laughs> คืนนี้ วิลล่ากับแมนยูเป็นไงบ้าง
ส้มคิดว่า แมนยูบุกไปชนะวิลล่าแน่นอน สองหนึ่งค่ะ
โอเคเก่งมากเลยสวยเฮ้ยเยี่ยมจริงๆเลยสวยนี่จะมาสัมภาษณ์แพนเค้กกันนะครับว่า แมนยูบุกวิลล่าคืนนี้จะเป็นยังไงแพนเค้ก เฮ้ย แพนเค้ก วิลล่ากับแมนยูนี่ใครชนะรู้ไหม รู้หรือเปล่า ฮะ ตอบไม่รู้
แพนเค้กคิดว่า แมนยูถล่ม วิลล่าอย่างแน่นอนเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงสิคะ
หมดความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลา ไม่กิน
แต่ว่าตอนนี้ทำใจได้แล้วนะครับว่า ต้องยอมรับความจริงว่าแมนยูเรา มันไม่ได้เรื่องอะครับ ก็ แมนยูมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งก็วันศุกร์นี้นะครับเจอ นิวคาสเซิลนะครับ ก็ตีสามเหมือนเดิมนะครับก็ไปเชียร์กันนะครับ ครับสำหรับ พรุ่งนี้นะครับเราจะไปวิ่งที่บนเขานะครับก็ ตั้งเป้าไว้ว่าจะวิ่งสัก ห้าถึงสิบ กิโลนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบนเขานะครับ ก็ ครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ดีครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกสิบนะครับก็เราจะไปวิ่งบนเขากันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะครับก็ฟ้าก็ยังมืดอยู่นะครับก็ เบตงก็แบบนี้ครับเมืองในหมอก และดอกไม้งาม <laughs> โอเคครับลุยกัน
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น นะครับ ก็ นักวิ่งอรุณยอดดีนะครับสุดหล่อของเรานะครับ
วันนี้มีคอนเทนต์อะไรครับ
คอนเทนต์ของเราก็คือเราจะวิ่งสักสิบกิโลดีไหม ไม่ทันนะครับเพราะว่า เรามีภาระหน้าที่นะครับ
ผมยี่สิบเอ็ดนี่แต่เขานี่เป็นลมเขาด่ากันตาย
อ่าบัส <laughs> งอเลยนะ
เยี่ยมมากเลยครับ
อืม ทำไมถึงต้องแพ้ตลอดเวลา
สวัสดีครับ วันนี้มาแอบวิ่งได้สิบสองโลแล้วครับ
อ๋อพี่วิ่งเหรอ
ครับสิบสองโลครบแล้วครับแอบแอบ
ตอนไหนวะ
มาแอบวิ่งเพราะว่าวิ่ง
เพราะว่าตรงช่วงนี้ต้องวิ่งมืดๆต้องแอบแอบวิ่ง
วิ่ง ครับผมต้องวิ่งมืดๆแอบแอบวิ่งครับมาเช้าไม่ได้
เพราะว่า เดี๋ยวเขาเห็นหน้าเรา
เดี๋ยวโดนยีกาจิกครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ช่วงนี้แฟนบอลเราก็ต้องแบบนี้แหละครับ
ครับ
ทุกคนเลย ต้องแอบวิ่ง
โดนสัตว์ปีกจิก ต้องมาแอบมานู้นตั้งแต่ ตีห้า
อ๋อพี่วิ่งไปสิบสองกิโลละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ววิ่งปั๊บ
อืมเพราะว่าต้องรีบไปทำงานใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้วิ่งเร็วนะ
วิ่งเร็ว
อื
ต้องทำงานทำงานบ้างเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย
ม อ๋อ
สโลแกนทำงานบ้างเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย
เดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นสายลับ
ใช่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 ทำ
ต้องทำให้เหมือนคนปกติ
เออทำอะไรไอ้นี่วันวันวิ่งวิ่ง
อื
กินนอน
ม
อะไรประมาณนี้ครับ
ตกลงพี่เป็นสายลับใช่ไหมเขมร ไม่ใช่นะ
ก็ก็ประมาณนั้นเมื่อวานเมื่อวานผมผมผมกลับมาเจอวัยรุ่นสายเขียวถามผม
<laughs> วัยรุ่นสายเขียว
วัยรุ่นสายเขียวถามว่าเอ้าพี่ พี่เป็นตำรวจเหรอผมไม่ใช่เขาให้พี่ มาแสดงเป็นตำรวจวันนี้
อ๋อ
แสดงแสดง
อ๋อเหรอ
แสดงใส่ชุดปุ๊บปุ๊บ
นึกว่าวิ่งวัยรุ่นสายเขียวนี่คือวิ่งโซนสองใช่ไหม
วัยรุ่นวัยรุ่นสายเขียวเจอกันตลอดนะว้าว
<laughs> อ๋อ
ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกพลังใบอะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
เออพลังใบ ก็ มันเห็น
<laughs>
ผมบอกอ๋อวันนี้เขารับจ้างแสดง ให้เขาหน่อย
จริงๆพี่ไม่ได้วิ่งหนักทุกวันใช่ไหม หรือว่าวิ่งหนักทุกวันสิบกิโลทุกวัน
ไม่ไม่ไม่ได้หนักหรอกครับก็สบายสบายช่วงนี้จะ up level ขึ้นมาก็คือวันละสิบสอง
นี่คือสบายแล้วใช่ไหม
สองสิบสองสิบสองแล้วก็ ปีหน้าก็จะ up ขึ้นสิบห้าสิบแปดยี่สิบ
อ๋อ
จนไปถึง
อัพเป็นรายปีเลยใช่ไหมอืม
สามสิบห้าสี่สิบ มันต้องมันต้อง up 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 ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อื
เพื่อจะลง
ม
มาราธอน
เราลงลงมาราธอนไม่ลง trail ใช่ไหม trail มันวิ่งบนเขามันเหนื่อยใช่ไหม
trail มัน
ไม่หลอยใช่ไหม
trail มันสายป่าสายแบบ
เออลุยป่า มาราธอนโหดกว่า
มาราธอนนี่คือ
เพราะมันต้องวิ่งตลอดเวลาใช่ไหม
trail นี่นานาชาติไม่มีนะทีมชาติ trail อะไรไม่มีนะโอลิมปิกก็ไม่แข่ง trail กันนะ
อืม
เออ
อ
ใช่ไหมื
มใช่ไม่รู้เหมือนกัน
เออนี่มีไม่มีไม่มี
วิ่ง trail ก็คือเหมือนไปเที่ยวว่าวิ่งเที่ยวเที่ยว
ไป
แต่มันคือมันเหนื่อยตรงขึ้นเขาใช่ไหม
ขึ้นเขาเหนื่อยไหม
เหนื่อยนะ
ก็เหนื่อยนะ
อืม
เหนื่อย
นอกจากฝึกวิ่งก็ต้องฝึก ฝึกขึ้นเขาด้วย
ฝึกขึ้นเขาฝึกลงเขาฝึก
จะได้แข็งแรงทั้งร่างกาย
ฝึกแบบ สไลด์ล้มแบบสไลด์ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะ
อ๋อ
มือปีแรกมือแหก ปีที่สองมือหัก
เฮ้ยอ๋อใช่ใช่
ไหนนะ
เขาชื่อเอเอรันใช่ไหมเอรัน
ผม
อ๋อ
ไม่ จำก็ไม่ได้หรอกเรียกเรียกกันว่า อะไรเทคนิคการแพทย์หมอนัดหมอนัดอะไรประมาณนี้
เทคนิคการแพทย์เออหมอนัดอ๋อ
ประมาณนั้นแหละครับ ปีที่แล้วผมไปเจอนู่นเดิน
อืม
นับก้าวมาเหมือนกับเคยดู เคยดูหนังเรื่องซอมบี้ไหมครับ
เคยดู
อ่าจะมาแบบนี้
ที่แต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นความหวังของหน่วยงานเหมือนกันนะ มีหน่วยงานสักวิ่ง trail สักคนหนึ่งนี่
คือคือคือมัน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 ก็มีมีมี
มันเหมือนเป็นแบบ
ความหวังของหมู่บ้าน
อืม
ความหวังของสำนักงานความหวังของครอบครัว
เป็น
คือคำว่าความหวังอ่ะคือมันเป็นแสงสว่างไง
แสงสว่างให้คนออกกำลังกายด้วย
เป็นแสงสว่าง ใช่ใช่ครับตอนนี้สว่างแล้วผมจะต้องกลับบ้านแล้ว
โอเค แป๊บเดียวยังไม่ทันเลยยังไม่ทันวิ่งเลยหกโมงสิบห้าแล้ว
ครับโอเค
ต้องกลับแล้ว
อ่า อ่าหกหนึ่งหกแล้วหกหนึ่งหกแล้ว
<laughs> ไปซื้อข้าวให้ครอบครัว
อ่าครับแต่ว่า
โอเค
เสื้อเสื้อ
แมนยูไม่ห้ามใส่ใช่ช่วงนี้
เก็บได้เก็บ
เก็บเลยเก็บเลยนะ
เก็บได้เก็บได้เก็บเลย เก็บได้เก็บเลย
<laughs>
ช่วงนี้เก็บได้เก็บเพราะว่าเรา เราเสียงดังมานานแล้วเจ็บคอดังเจ็บคอโน่โน่โน่
อ๋อ นี่สองรอบแล้วเนี่ย
เอ๋เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้แน่นอนเลยครับ
อ่า
เขาบอกเขาไม่ชอบวิ่งนะครับแต่เขาวิ่งทุกวัน <laughs> สงสัยวันนี้ไม่ได้วิ่งแล้วมั้งแค่เดินเดิน
เออ ได้ได้ได้ผมผมกลับก่อนก่อนครับครับ
โชคดีพี่ครับโชคดี ครับ
แมนยูแมนยูแมนยู
เราไปเล่นเขาเยอะเกิน ท่าน
ผมบอกนะฮะ
เรายอมรับด้วยกับว่าทีมเรามันห่วย
ไหว
เนชั่นเนชั่นลีกเป็นเป็น
ไม่ไหวไม่ไหว
แอฟริกันเนชั่น
ต้องทำใจให้ว่าเราเรา
ต้องทำใจ
เรามันไม่ใช่ทีม
หมดแล้วถ้าถ้าขาดไอ้พวกนี้โดนสอยแน่เลยโดนสอยจริง
ชั้นนำ เราเป็นแค่ทีมแบบ
เกมรับก็อันนี้อยู่แล้วด้วย
พวกแอฟริกาเพมหายไป
อืม
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องแมนยู
แมนยูหรือว่าแอฟริ
เด็กแมนยูเพนี่เด็กแมนยูเพนี่
อ๋อแมน แล้วทำไมยังยิ้มได้อยู่อ่ะ
ยิ้มไว้ก่อน
มันมันแค่ครึ่งทางเองยังมีอีกครึ่งทางอยู่
อ๋อ
สมัยนี้ขับรถก็เด็กหรือว่าเต็มตลาดเลย
แค่ครึ่งทางเอง ยังเหลือครึ่งทาง
ได้เวลาครับ เรากลับไปจำศีลก่อน
เขาชนะแค่สามนัดติดเองนะ เราใช้เวลาเป็นปี
เออ เจอใครเจอใคร เจอนิวคาสเซิล
เจอ นิวคาสเซิลมันศุกร์
โอ้ยหมูหมูกินกิน
ตีสามเรา
เออตีสาม
กินกิน
ถ้าเกมรับสภาพนี้ก็ รับสภาพนี้ไปก่อน
นิวคาสเซิลใช้ทางเรา
รับสภาพนี้ไปก่อน
นิวคาสเซิลทีมใช้ทางเราอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เฮีย
เจ้าชาติ
กองหน้าเขาร้อนแรงอยู่กองหน้าเรายังเงียบอยู่
เฮ้ย
นี่ถ่ายอะไร
ถ่ายถ่ายถ่ายไปวิธีวิ่ง ถามนักวิ่งหน่อย
ที่วิ่ง
แมนยูแมนยู
ถ่ายนักวิ่งถ่ายนักวิ่ง
แฟนแมนยู เป็นแฟนแท้แมนยู
กล้องหน่อยดิ
ถ่ายนักวิ่งครับ
เฮ้ย
ทำไมวันนี้วิ่งช้าจัง
แล้วแล้วกับนิวคาสเซิลนี่
นี่อีก
วิ่งช้า
แล้ว แล้วแอฟแอฟริกากลับมายัง
วิ่งออกวิ่งโซนสอง
กลับมายัง
ๆไม่ การวิ่งช้ามันดีสำหรับคน
ไม่ ไม่กลับมาที่
เพิ่งเปิด
โดนการเอ้ย
คนอย่างอย่างอย่างเงี้ย
แรกไม่เตะกัน
ไม่นั้น
อย่างเรา
เท้าเจ็บ
ไม่เตะ
อ๋อ
หัวเข่ามันกระแทกเยอะ
ครับ
ถ้าหัวเข่ามันไม่กระแทก อย่างพวกนี้ไป
เขาวัยรุ่น
ไม่ น้ำหนักมัน
นี่ก็อายุมากแล้วเหมือนกัน
น้ำหนักมันน้อย มันสามารถ กระแทกได้นะ อย่างพวกเราน้ำหนักเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กระแทกมาก เจ็บหัวเข่าหาหายาก
อ๋อ
ผม เมื่อก่อนวิ่ง วิ่งหนักเลย
วิ่ง
ไอ้เส้นเอ็นร้อยหวายอะไร
เอ็นร้อยบาทเสียเหรอฮะ
เขาเรียกรองช้ำรองช้ำนี่เจ็บก็นานนะกว่าจะหาย
อ๋อ อืม
ผมเลิกวิ่งไปตั้งเป็นปีๆกว่าจะหาย
เป็นปีเลยเหรอ
เออรองช้ำเนี่ยที่ เขาเรียกว่าเส้นเอ็นร้อยหวายหักสิบ
วิ่งวันกี่โลฮะ
สิบกว่าโลป่ะ
แต่ก่อน อ๋อสิบโล
มัน มันเยอะเกิน
อืม โอเคครับ
ครับ คนวิ่งเนี่ย
ครับ
อนาคตอายุมาก ปวดหัวเข่าแค่นั้นเอง
อ๋อ
อย่างอื่นดีหมดไม่ดู เสียอยู่อย่างเดียว หัวเข่า โอเคขอบคุณ
ครับครับครับ นอนเลยวันนี้สิบกิโลใช่ไหม สิบโลใช่ไหมนี่
เจ็ดโลพอ
เจ็ดโลพอเองเหรอ ไม่พอมั้ง อยากจะวิ่งต่อแล้วยังไม่เหนื่อยเลยแต่ว่า ต้องไปรับลูกอ่ะ ก็เลยต้องหยุด วิ่งแค่ห้าโลนายวิ่งกี่โลแล้ว
สิบสอง
อ่ายังวิ่งได้อีกนะนายวิ่งได้อีกเราก็วิ่งได้อีก
เราเดี๋ยวเราต้อง
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ไปเข้าเวรมันไม่เหนื่อยแต่มันละลืมเมื่อย
อ๋อ เราก็ต้องไปรับลูกนะ
มันก็ตึงหัว
ถ้าเป็นวันเสาร์จะวิ่งได้ถึงสัก ยาวๆเสาร์อาทิตย์
ไหน จะให้ต้องคิดคอนเทนต์มาจะถามอะไร
อ๋อในนายช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่
วันนี้เตรียมตัวเทลเลย
เตรียมเทรลเดือนไหนเอ่ย
เดือนพฤษภา
พฤษภาก็มีตารางซ้อมไหม
กำลังซ้อมก็ออกมาบางส่วนละ
เช้าเย็นเลยใช่ไหมวิ่งทั้งเช้าทั้งเย็น
ไม่ไม่ไม่วิ่งวิ่ง easy เนี่ยแต่มีออก long run
อ๋อ
ออกออกยาวเสาร์อาทิตย์
ได้ข่าวว่ามันต้องฝึกพวกขึ้นเขาเลยเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงด้วยใช่ไหม
ก็ก็ก็มีฟิตเนสกับ
นายฟิตเนสเหรอ
sprint ขึ้นเขา
อ๋อ
อ่า sprint ขึ้นเนินแล้วก็ไปตอนที่ออกยาวก็เป็นซ้อมเหมือนสนามจริง
อ๋อมันต้องซ้อมซ้อมทั้งความอึดทั้งความแข็งเนาะ
สนามแข่ง ซ้อมมาทำพื้นที่ ไม่เรียบอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเรื่อยๆซ้อมควบคุมการกิน
อ๋อเรื่อง
น้ำกินอาหาร
แต่ว่าวางแผนเรื่องของของการกินไปด้วย ว่า
อันนี้สำคัญเพราะเราวิ่ง ร้อยโลมันก็ต้องกินใช่ไหมต้องเติมพลังงานนะไม่นั้นเหมือนน้ำมันนะไม่เติมมันก็ไปไม่ไหว
อ๋อก็แสดงว่าเรื่องของ โภชนาการก็ต้อง
โอ้นี่สำคัญที่สุดละ
วางแผนด้วย
ซ้อมกับโภชนาการ
ซ้อมฟิตเนสแล้วก็
ซ้อมออกยาวออกยาวนี่
อาหารการกิน แล้วอุปกรณ์ ในการปีนเขาอะไรนี้พร้อมไหมยัง
นี่อยู่ของปีที่แล้วเป็นไม้ไม้ที่ช่วย
ต้องเตรียมไหม
ช่วยดัน
อ๋ออาจจะต้องมีสักสองอันไหม เผื่อพังอันนึง มีโอกาสพัง
โอ้ไม่ไม่มันหนัก
อ๋อมันหนัก
เอาไปเยอะก็ไม่ดีไม่มีประโยชน์หนัก
ไม่ซื้อแบบแพงๆไปเลยแบบเบา
อันนั้นที่ใช้อยู่ก็ สองพันอ่ะ
ๆโอ้
ก็เป็นคาร์บอนอ่ะ
อ๋อโอเค
ก็ถือว่าใช้ได้
ก็แสดงว่าช่วงนี้ก็มีตารางซ้อมอยู่
ทางซ้อมอ่า โค้ชบอกว่ามีความ อึดอยู่แล้วหมายถึงว่าเคยวิ่งมาแล้วก็
เหลือแค่
มีปัญหาครั้งที่แล้วก็เรื่องของอาหาร
การกิน
อืม แล้วก็การ
สำรวจเส้นทางก็สำคัญไหมอ่ะ อาจจะต้องวิ่งเส้นทางเดิมไหม
ใช่ใช่ก็จะไปในฐานะเจ้าถิ่นแล้วก็จะไป
จะไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอตามไปหน่อยได้ไหม
ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
ช่วยบอกหน่อยว่าเป็น
วันเสาร์อาทิตย์ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปเช้าเช้าไป ไปจุดที่ไปจะลอกกางาไหนก็ได้ถ่ายหมอก
สักวันอาทิตย์ได้ไหมเพราะว่าวันวันเสาร์นี้ต้องต้องนอนตีนอนประมาณตีห้าเพราะต้องดูบอล แมนยูเจอ นิวคาสเซิล วันศุกร์ วันเสาร์วันเสาร์นี้เหรอ หรือว่านอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ลุยเลย ก็ได้นะ ไหนจะไปวันไหนวันเสาร์ก็ได้
แต่นายนายว่างวันไหนไปเช้าอ่ะไปก็
วัน วันเสาร์เลยโอ้เราใจร้อนอ่ะเรานี่คนใจร้อน
อ่า ไปสัก
มีใครไปบ้างมีนายก่อน อ๋อเดี๋ยววันเสาร์เราไปกันเลยนะจะเลาะกลางงานใช่ไหม
อ่าสักห้าสี่สิบห้า
อ๋อวิ่งจากวิ่งจากโรงพยาบาล
วิ่งจากไม่ไม่
วิ่งจากที่นี่
เอารถไปจอดที่ทางเข้าแล้วแล้วก็เดินขึ้นไปเป็น
อ๋อโอเคไอ้ที่โรงยางนั่นใช่ไหม
ทางที่ก็เป็นแบบ ใช่ เดินขึ้นไปแล้วมันถึงไปถึงจุดที่เราต้องไต่ไต่ขึ้นไปอ่ะไต่ขึ้นแบบนี้เลยนะ
แค่เดินขึ้นอย่างเดียว อืม
เหมือนกับ
เคยไปอยู่นะ
อืม ใช่
อ๋อแค่พรุ่งนี้แค่จะเลาะกลางงานอย่างเดียวใช่ไหมแล้วไม่คิดจะไปไอ ไอ สวนดอกไม้เหรอ
ส่วนดอกไม้ก็เป็นวันอื่นไงที่เสาร์อาทิตย์ที่มีเวลา สักครึ่งวันน่ะ
อ๋อเออลองดูวันเสาร์เลย
ไปครึ่งวัน
พี่ไก่
นายไปไม่ไหวหรอก
พี่ไก่ไหมพี่ไก่
<laughs> พี่ไก่ไม่ใช่สาย
แค่สายมาราธอนใช่ไหม
สายมาราธอนสายแบบถนนไม่ใช่สายป่า
ไหนไปที่แบบสวนดอกไม้เดี๋ยวจะได้ขับมอเตอร์ไซค์ตามไหนก็ขับไหนก็วิ่งไปแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ เออเราก็สบายด้วย
มัน มันจะขับได้ไงเข้าไปในป่ายาง
อ๋อในป่ายางเหรอ
มันทางวิ่งมันไม่ใช่ทางถนนเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยวางแผนใหม่แล้วกันเดี๋ยววางแผนใหม่นะ
เออ นายก็ต้อง
เขาจะไป วิ่งบนเขาแล้วนี่
จะไปกลางงาจะไปกลางงา
ไปไหม
ไปกลางอ่ะ
โอ้
ไปไหม
โอ้โห
พาพากล้องไปจะ
เดี๋ยวเราผมไปสำรวจเส้นทางหน่อยแล้วก็
เดี๋ยวติดใจเหล่าเดี๋ยว
เจาะอุโมงค์ขุดอุโมงค์เวลาวิ่งเราจะได้วิ่งในอุโมงค์
เนี่ย
<laughs>
รอดแล้วได้รอดอุโมงค์อ่ะ เสร็จเมื่อไหร่เราวิ่งรอดอุโมงค์แล้วนี่
เดี๋ยวมาเราก็รอดไปนี่ไปวนขึ้นไปแล้วก็รอด
ไอ้
ได้อยู่นะ
โตเกียวบอยอ่าแน่นอนเลย
อ่า ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
โตเกียวบอยมีกี่รอบแล้วมันนี่
ได้เจ็ดได้เจ็ดเบาๆฮะ
วิ่งมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ วิ่งวิ่งวิ่งนะวิ่งไม่นานปั่นนานกว่า
อ๋อปั่นจักรยานแล้วทำไมถึงเลิกปั่นอ่ะ
พักพวกหาย
อะไรหายรถหายเหรอ
ไม่ได้หายละเพราะปั่นเพราะปั่นหายหมดแล้วเพราะปั่นมาวิ่งหมดแล้ว
พวกปั่นหายหมด มาวิ่งหมดเลย
เพราะว่ามันปั่นจักรยานมันไม่ค่อยได้ได้
มันในน่อง
มันเออเล่นน่องแต่มันไม่ค่อยได้โอ้เล่นน่องก็ดีเลยแล้ววิ่งทนเลย
ในน่องหัวใจ ไม่มันกินกินเยอะแล้วพุงก็ไม่หายหรอกกินอย่างเราปั่นแล้วก็กินจอดกินโอ
เอา
้ ขนาดเป็นร้อยโลนะ ร้อยโลก็เอาไม่อยู่หรอก
อืม
อ๋อเราโหคิดดูน้ำหนักเท่าไหร่อยู่
ก็เลยผ่านตัวเอง
หกสิบห้าผมมาวิ่งโลหกสิบอ่ะคิดดูหายไปเยอะ
ห้าโลเหรอทำไมน้อยจังจริงๆต้องสัก ยี่สิบโลวิ่ง
โอ้ยโอ้ย น้ำหนักเหรอน้ำหนักโอ้แล้วประมาณนี้หมายถึงน้ำหนักน้ำหนักไม่เยอะ
อ๋อแต่ว่าน้ำหนักไม่เยอะใช่ไหม พี่ไก่ร้อยร้อยสิบสองโลไหม
ช่วงก่อนเหรอ
เหลือ จนหมอบอกว่าถ้าไม่ออกกำลังกายก็เตรียมตัวตายแล้ว
น่าแต่ก่อนตอนชดอเขานั้นเยอะ
กินเหล้า
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
โอ้น้อยนะตอน
ตั๊กแตนใช่ไหม
อืมปกติมันจะออกมาแล้ว
จักรจันทร์เมื่อก่อนนี้เต็ม
อืมเสียงมาแล้วละ
ก็ออก อืมก็
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นละ
ก็ไปอยู่บนเวทีหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะต้นยางมันไม่มีใบแล้ว
ไอ้ยาตั๊กแตนชลดา
ตายแล้วตายหมดแล้ว ตำนานตั๊กแตนเบตงไม่มีแล้ว
มันโดนยา
โดนยาว
โอ้ โดนยานี่เรื่อง
ยาต้นทุเรียน
ทุเรียนกินหมด
เรื่องจริงเรื่องจริงโดนยา
<laughs> เป็นยา เออ
แล้ววันนี้ปีนี้จะแข่งไหม
ครับ มา
ลงแข่งไหม
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงอ่าเนี่ยเนี่ยดูรองเท้าก่อนดูรองเท้าก่อนอ่า ดูรองเท้าก่อนดูรองเท้าก่อน
นี่นี่เด่นเหมือนกันสีเหลือง
<laughs>
ได้
ขาแรงขาแรงขาแรงไปตรง อ่า ปีนี้ยี่สิบห้าพอเราบีฟรีนะ
ปีนี้ยี่ห้ายี่ห้าโล
ครับ
อ๋อ
นายก
เผื่อมีบีฟรีก็เผื่อบีฟรีก็ห้าสิบ
นี่ร้อยร้อยไมล์
ไม่รู้ร้อยไมล์ร้อยโลเดี๋ยวทำคิดดูก่อน
ครับ
ถ้าร้อยถ้าร้อยโลนายอ่ะตามไปถ่ายเราได้
อ๋อใช่ใช่
พอมันเป็นกลางวัน
กลางวัน
อืมไปไปถึงอุโมงค์ยังสี่ห้าโมงห้าโมงเย็น
ก็กลัวอย่างเดียวแหละนายแบบคนที่มันเคยผ่าน โหดๆมาแล้วมันจะวิ่งแบบไม่โหดมันก็ไอ้ยาร้อยโลก็โหดไป
ร้อยโลโคตร
ไม่
<laughs> มันยังไม่ร้อยไมล์ยังไม่ประสบความสำเร็จแล้ว
มันกลางคืนอ่ะเราไม่ได้ออกกล้องแบบนี้เราไม่ชอบอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ยา
ไม่มีกำลังใจ
ใช่ ใช
อ๋
่
ไม่มีแบบแต่ถ้าเว้นนายจะวิ่งตาม
อ
อ่า
เราอ่ะถ่ายเออนี่ตอนนี้ถึงกมที่ห้าสิบ
ไม่เราไปแอบนอนบนบนเขาแหละ
อ่าสอง
ดักรอ
โดนช้างเหยียบเหยียบที่แตก
<laughs>
วิ่งวิวเอา
มาแน่
อะไรช้างเหยียบลงไปอยู่ในรู
เอาลองไปคิดดูแล้วกันนะ มันต้องให้แรกสักเข้าให้เข้าให้ได้ก่อนสักครั้งหนึ่ง
อ๋อได้ได้ได้ปีนี้เดี๋ยวทำเพื่อนาย
ไม่งั้นความตั้งใจเรามันสำคัญนะ
ไอ้ไอ้เรื่องเข้าไม่ใช่ปัญหาหรอก
ไอ้ยา
เพราะว่าปีที่แล้วเรา นึกถึงเวลามากไปหน่อย แต่ว่าตั้งเป้าไว้ยังไง
โอเคโอเค
มันก็กลัวพอมันกดดันเนี่ยแต่ถ้าวิ่งให้จบนี่จบอยู่แล้ว
อ๋อวิ่งให้จบเลย
เราจะไปวิ่งทำไมเราก็เดินเยอะๆ
ไม่ต้องคิดมาก
ใช่
เก็บแรง
อ๋อ
เพราะว่าปีแรกกัน ปีแรกกัน ปีแรกกันที่วิ่ง ร้อยเก้าโล พักอยู่ในเต็นท์เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะที่บ่อน้ำร้อนเป็นเท่าไหร่กี่นาทีตอนนั้น
อ๋อ นานอยู่นะกินข้าวอยู่
เออยังจบ
จบใช่ไหม
เพราะว่าเราพักไงแต่ว่าตอนวันที่เราแข่งวันนั้น
เออ
ไปที่บ้านไอ้โรงกมไอ้ทอสี่นี่ มันก็จิบปุ๊บออกเลย
ไม่ได้เลยนาย
ไม่ได้
นายไม่ต้อง
ไปจะกะว่าจะตามมุดไอ้มุดไปบางเดียวมุดตามมาไปดีชิบหายเลย
เอาเอา
มันสับฟาแรงดีตอนต้นโอ้ยแกแรงดีตอนต้น
โอ้ตามไม่ทัน โอ
ตกลงท้าย้ต้นออกเหมือนกันไหม
ตามที่ ออกมาทางจากไอ้แม่หลิมมุตฟาออกอีกแล้ว
แรงดีต้นแรงต้นดี
พอไปถึงที่
แรงต้นดีมาก
คุยไปนะผมจะยืดเส้นละ
ไอ้เยซอมุตฟาออกอีก
ครับวันนี้ก็วิ่งไปห้ากิโลนะครับแล้วก็ มันก็ เจ็ดโมงสิบนาทีแล้วครับต้องรีบกลับ <coughs> ก็ตอนแรกกะว่าจะวิ่งอีกเพราะยังไหวอยู่นะครับแต่ว่า เราก็ คอยเป็นวันเสาร์อาทิตย์แทนแล้วกัน วันนี้ก็วิ่งห้ากิโลก็สบายๆนะครับก็ <coughs> ไปไปส่งลูกชายไปโรงเรียนก่อนเจอกัน อี พี หน้านะครับ นี่ครับไปส่งลูกชายแต่ว่า แมวก็ต้องเล่นนะครับ สวย เป็นไงบ้าง ฮะ หือ ไล่ไล่กันเฉยเลย ไม่ทะเลาะกันนะ ทั้งสวยแล้วก็ทั้งแพนเค้กนะ ห้ามทะเลาะกันเด็ดขาดเข้าใจไหมแพนเค้ก ไอ้นี่สวยอย่าไปทำแพนเค้กนะ เข้าใจไหม ทำแพนเค้กไม่ได้นะ โอเค เจอกัน อี พี หน้ากับพวกเรา